สวัสดีค่ะ วันนี้ในรายวิชาสิทธิมนุษยชนกับกระบวนการยุติธรรม กลุ่มพวกเราได้เลือกหน่วยงานศาลแขวงสงขลานั่นเองค่ะ
ประวัติความเป็นมาของศาลแขวง พ.ศ. 2477 หลวงจำรูญเนติศาสตร์ ดำรงตำแหน่งข้าหลวงยุติธรรมภาคใต้ ได้ทำการเลือกที่ดินทางทิศตะวันออกของวัดสระเกศ มีเนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ เป็นที่สร้างศาลแห่งใหม่ ได้ทำการฝังรากเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2479 และได้เริ่มก่อสร้างในเดือนเมษายน 2480 ค่ะ ศาลสร้างเสร็จเรียบร้อยเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2484 และในต่อมาได้ทำพิธีเปิดตัวอาคารที่ทำการศาลใหม่เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2484 ค่ะ งบประมาณ พ.ศ. 2528 กระทรวงยุติธรรมได้จัดสรรงบประมาณเพื่อสร้างอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสงขลาหลังใหม่ขนาด 20 บัลลังก์ พร้อมด้วยบ้านพักผู้พิพากษา หัวหน้าศาล บ้านพักจ่าศาล บ้านพักข้าราชการระดับ 1 และระดับ 2 อาคารชุดสำหรับเจ้าหน้าที่ธุรการศาล โรงอาหาร และได้ทำการถมที่ดินทำรั้ว ลานจอดรถ และท่อระบายน้ำ เป็นราคาทั้งสิ้น 57,363,700 บาท และเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2529 พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้เป็นประธานประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารศาลจังหวัดสงขลา ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จในวันที่ 9 ธันวาคม 2530 และในวันจันทร์ที่ 21 ธันวาคม 2530 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงประกอบพิธีเปิดอาคารศาลจังหวัดสงขลา และเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ที่ 11 มกราคม 2531 เป็นต้นมาค่ะ และในปัจจุบันได้มีหน่วยงานสำนักงานอธิการบดี ผู้พิพากษาภาค 9 และสำนักศาลยุติธรรมประจำภาค 9 ใช้พื้นที่รวมอยู่ภายในตัวอาคารของศาลแขวงด้วยค่ะ วิสัยทัศน์ ศาลยุติธรรมเป็นสถาบันที่อำนวยความยุติธรรม เพื่อให้สังคมสงบสุข เป็นธรรม และเสมอภาคโดยยึดหลักนิติธรรม ในส่วนของพันธกิจ อำนวยความยุติธรรมเพื่อสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันทางสังคม และพัฒนาเพื่อสร้างระบบสนับสนุนการอำนวยความยุติธรรมให้มีความรวดเร็ว สะดวก ทันสมัย และเป็นสากล เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือทางการศาลและกระบวนการยุติธรรมไทยและต่างประเทศ ธำรงความศรัทธาและความเชื่อมั่นในการอำนวยความยุติธรรมเพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของสังคมไทย
ในส่วนของโครงสร้างของศาล
ที่ยั่งยืนค่ะ แขวง นายนาถ เศรษฐภู ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลแขวงจังหวัดสงขลา กลุ่มงานผู้บริหาร ผู้พิพากษา นางชมพู่ใจเงินมากมณี ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงสงขลา กลุ่มงานผู้บริหารผู้พิพากษาค่ะ และนายวรัญ ลอยจิรากุล ตำแหน่งเลขานุการศาลแรงงานภาค 9 ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลแขวงจังหวัดสงขลา กลุ่มงานผู้บริหารและผู้พิพากษา นางปานพิมพ์ มงคลชนสวัสดิ์เข็มทอง ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดพะเยา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลแขวงจังหวัดสงขลา กลุ่มงานผู้บริหารและผู้พิพากษา นายนทีเข็มทอง ตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดพะเยา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลแขวงจังหวัดสงขลา กลุ่มงานผู้บริหารและผู้พิพากษาค่ะ
โครงสร้างศาลแขวงสงขลา นางสาววรงรัตน์ กังวานวงศ์ไพศาล ตำแหน่งผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลแขวงสงขลา กลุ่มงานผู้บริหาร ผู้พิพากษา หน่วยงานที่สังกัดศาลแขวงสงขลา นายชวกร คล้ายริน ตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดสงขลา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลแขวงสงขลา กลุ่มงานผู้บริหารผู้พิพากษา หน่วยงานที่สังกัดศาลแขวงสงขลา นางสาวขวัญกมล สวัสดิ์เรียวกุล ตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดสกลนคร ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลแขวงสงขลา กลุ่มงานผู้บริหารผู้พิพากษา หน่วยงานที่สังกัดศาลแขวงสงขลา นายคณพงษ์ เพชรแก้ว ตำแหน่งผู้พิพากษาศาลแขวงสงขลา กลุ่มงานผู้บริหารผู้พิพากษา หน่วยงานที่สังกัดศาลแขวงสงขลา นายนวมินทร์ ไกรเทพ ตำแหน่งผู้พิพากษาศาลแขวงสงขลา กลุ่มงานผู้บริหารผู้พิพากษา หน่วยงานที่สังกัดศาลแขวงสงขลา นายไพฑูรย์ ตุกชูแสง ตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสในศาลแขวงสงขลา กลุ่มงานผู้บริหารผู้พิพากษา หน่วยงานที่สังกัดสำนักงานประจำศาลแขวงสงขลา อำนาจหน้าที่ของศาลแขวงสงขลา ศาลแขวงสงขลามีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีแพ่งที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน 300,000 บาท และคดีอาญาที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งโทษจำคุกหรือปรับอย่างใดอย่างหนึ่งจะเกินจากที่กำหนดไม่ได้ โดยมีอำนาจการพิจารณาพิพากษาคดีดังกล่าว ที่อยู่ในเขตอำเภอกระแสสินธุ์ อำเภอหอยโข่ง อำเภอควนเนียง อำเภอนาหม่อม อำเภอบางกล่ำ อำเภอเมืองสงขลา อำเภอระโนด อำเภอรัตภูมิ อำเภอสทิงพระ อำเภอสิงหนคร และอำเภอหาดใหญ่ แผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม พ.ศ. 2561 ถึง พ.ศ. 2564 ยุทธศาสตร์ Justice J Justice for All ยึดมั่นการอำนวยความยุติธรรมด้วยหลักนิติธรรม U Uplift and Upload Standard ยกระดับมาตรฐานระบบงานศาลยุติธรรมสู่ระดับสากล S Strong Specialized Court เพิ่มความเข้มแข็งให้ศาลชำนาญพิเศษและศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ T Trusted Pillar เพิ่มความเชื่อมั่นศรัทธาในการอำนวยความยุติธรรม I Innovation พัฒนานวัตกรรมการอำนวยความยุติธรรมของศาลยุติธรรม C Collaboration เร่งบูรณาการเครือข่ายด้านการยุติธรรมทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ E Excellent Organization เพิ่มศักยภาพองค์กรสู่ความเป็นเลิศ
ในส่วนของเนื้อหาหน้านี้นะคะ จะโชว์สถิติของคดีของศาลแขวงสงขลานั่นเองค่ะ ประเด็นปัญหา 1. ความล่าช้าในกระบวนการพิจารณาคดี เนื่องจากปริมาณคดีที่มีมากเกินไป และการจัดการเวลาที่ไม่เพียงพอ 2. ข้อจำกัดทางทรัพยากรบุคคล ขาดแคลนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในตำแหน่งที่สำคัญ 3. ปัญหาด้านการบังคับใช้คำพิพากษา ขบวนการบังคับใช้พิพากษามีความซับซ้อนและยุ่งยาก
แนวทางการแก้ไข แนวทางการแก้ไข 1. การพัฒนาระบบดิจิทัล มีการผลักดันให้ใช้ระบบเทคโนโลยีและระบบดิจิทัลเข้ามาช่วยในการบริหาร จัดการคดีเพื่อลดความซับซ้อนและเพิ่มความรวดเร็วในการดำเนินการ 2. การพัฒนาศักยภาพบุคลากร การฝึกอบรมและพัฒนาความสามารถของบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการพิจารณาการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เพื่อให้สามารถแก้ไขข้อพิพาทได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. การเพิ่มจำนวนบุคลากร มีการพัฒนาเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาคดี เพื่อให้สามารถรองรับปริมาณคดีมากขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แผนงาน โครงการ หรือคดีที่สนใจ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางชมพู่ใจเงินสุดมากมณี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงสงขลา มอบหมายให้นายสามารถเฉลิมพงศ์ นิติกรชำนาญการพิเศษ และนายสมโภชเพชรประสมกูล เจ้าพนักงานคดีชำนาญการ ประชาสัมพันธ์โครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน ให้แก่ผู้นำชุมชน และแพทย์ประจำตำบล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อประชาสัมพันธ์กระบวนการไกล่เกลี่ยฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 20 ตรี เปิดโอกาสให้ประชาชนผู้ที่มีอรรถคดี ได้เจรจายุติข้อพิพาทด้วยความสะดวก รวดเร็ว เป็นธรรม และประหยัดค่าใช้จ่าย เน้นความต้องการของประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตามนโยบายประธานศาลฎีกา ตลอดจนเพื่อประชาสัมพันธ์กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง และการไกล่เกลี่ยออนไลน์ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมาก ณ ศาลประชาคมอำเภอเมืองสิงหนคร อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา
และสุดท้ายนี้ พวกเรากลุ่มศาลแขวงสงขลา ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ